สวัสดีครับ พี่น้อง อาจารย์ เอฟซีอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยสู่คู่สู่คนเด้อครับ ยากเวียกยากงานบุญกฐินครับ อาจารย์ พี่น้อง 3 มื้อเต็มๆ เลย 3 มื้อ 4 มื้อพุ้นละไหม 3 มื้อ 4 มื้อนี่เนาะ บรรยากาศมืดครึ้ม มื้อวานนี่ฝนตกรินครับ มื้อนี้ก็มืดครึ้มลม พากันออกมาต่อนกครับ ช่วงบ่าย มาโซนทางบ้านห้วยประโดครับ ทางดงกำพร้าพุ้นละ หมายเคยมากับจารย์อาร์ต จารย์เบียร์ พรานต้น สุดเอาเจ้าเพชรลำชีมานั่นล่ะ ใส่ทางโซนตะเวนออกเด้อ พรานต้น ว่าทางนกอ่างพี้ละ ใส่เจ้าเพชรภูไทไว้พุ้นครับพุ้น ของเซียนล่องใส่ไว้ทางพี้ บ่ได้ถ่ายตอนพากันมาที่แรก ส่วนท่านรองยายนำทางครับ สามตัว ท่านรองได้แต้มหนึ่งแล้ว ส่งซิกมาบอกแล้วว่าได้แต้มหนึ่งแล้วว่าซั่น มาเฝ้านกของไผของมันครับ นี่ครับเซียนล่อง
ครับ ครับ
ใส่เสื้อสมอุ้ยห้วยมามื้อนี่ เป็นนกเสียงกลางครับอาจารย์ พี่น้องมาขันอยู่นี่ล่ะ เฮ็ดดีดี บ้านนี้ก็เจ้าเพชรภูไทก็จิอยู่ใกล้ๆ กันนี่ก็จิเรียกเอา เรียกเอา เรียกเอา พอดีผมใส่แล้วผมไม่ย่างออกมานี่ รถผู้ใด รถท่านรองบ่ รถท่านรองครับ แล่นอยู่หนทางพุ้น หาแล่นใส่นกพุ้น หัวก็มา เอา เข้าไปเสียงเจ้าเพชรภูไทเรียกเล็ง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  แล้วก็คู่คู่คู่ เซียนล่องว่า เป็นจั่งใดบุพ่อใหญ่ คือจั่งมันถืกนี่ล่ะว่าซั่น ได้ยินเสียงเพิ่นเนียดบ่เจ้านาย
ว่ามันเสียงตับเลยล่ะ
ว่ามันเสียงตับแม่นบ่ ต้มลาวเด้อ ไปฮอดใกล้ๆ ไปไล่ออก ฮะ
บ่แน่ใจคือกัน
บ่แน่ใจ
บ่เห็นนก บ่ได้ยินเสียงนกป่าเนาะ
นกป่ามันเข้ามันใจมันบ่ บัดนี้ดอกมันขันแต่อยู่พี้ เดี๋ยวมันก็โดดเหยียบรถ พะเนียดหมานเนาะ นกหมาน สิบ่ได้อยู่บ่
แท้
ฮะ
ขังของแท้
โอ้ เขาขังไว้ก่อนแล้วเอ้ย ย่างมาหาท่านรองให้จักบาทแหน่
ปลดโลดนะ
ฮะ
ปลดไปโลด
<coughs> เอาลงเลยบ่
ปลดเลย
<coughs> เมือเลยบ่ เอาลงเมือเลยบ่
บ่ละ ปลดเอานกใส่ไปก่อน
<coughs> ว้าย ฮะ คันว่าบ่ถืกคือสิเซาขัน สาน้ำเขาเจ้า หม่องหั้นเป็นหนทาง เดี๋ยว จอบๆ ไปเบิ่งครับอาจารย์ พี่น้อง เนาะ คนมักต่อนกก็มาต่อนกเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจกันครับ เนาะ พี่น้องสายเฮ็ดช่องยูทูบ กำลังใจก็คือการคอมเมนต์นะครับ ฮะ
เสียงรถพญาเถียนแท้
คือนกพญาเถียนไถ
เสียงรถพญาเถียนเลย
รถพญาเถียน จอดอยู่พุ่นอ่ะ
แม่น
เอาบ่แม่นเรามาต่อนกคือกันบ่
จักเหลียว
โอ้ย เนาะอาจารย์ กำลังใจให้กันและกันครับ คันคอมเมนต์มาบ่ดีผู้เพิ่นบ่มักก็ขอให้เลื่อนผ่านเด้อคันคอมเมนต์มาบ่ดีมัน ใจบ่ดีครับคนเฮ็ด ช่อง YouTube เนาะ การงานก็มีเฮ็ดมีทำอยู่ครับมื้อใดว่างก็พากันมา บ่แม่น ต่อนกก็เป็น งานที่มักชื่นชอบว่างๆก็พากันมาครับ ผู้เพิ่นบ่มักก็เห็นก็ขอให้เลื่อนผ่านเอา เนาะผู้เพิ่นมักก็ คอมเมนต์ให้กัน ดีอกดีใจครับ บ่ว่าจะพี่น้องอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็ยังให้กำลังใจเนาะ สุภาพสตรีหลายๆเนาะนะครับนี่ใส่ไว้ต้นดูนี่ครับนี่ เนาะคันบ่ถือก็แสดงว่าแห้ว คันถือก็ถือว่าหมานครับตัดภาพไปพุ่นแล้วครับอาจารย์ นี่ครับอยู่เทิงนี่ครับ เรียบร้อยครับกับเจ้าเพชรภูไท เบอร์หนึ่งของค่าย เซียนล่อง เห็นพวกเบิ้งให้นี่ครับ ใส่ไปเทิงนี่ให้น้อง นี่งานนี่ครับ เป็นนกเสียงกลางกุกเดียวครับ นี่ดินเอฟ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 อยู่นี่ละ เดี๋ยวเสียวลงไปหาท่านร่องครับถุงเขียวอยู่รถ เอาลงให้นะเจ้านาย
โอ้ยพันมีดีเลยนี่
ใส่ไว้โอ้ยกระยามันหลุดเนาะมันล่มเนาะเกิดมันหลุดนกตกเฮ็ดยังไง
เฮ้ยสาวคำดีนี่หรอก
เอ้ย ให้เสียนร่องก็ลงมาให้ครับ หน่วยวิจารณ์หางสั่นหางยาวเพิ่นก็เว้าไปดอก หางหยังเก่าเบิดละนกหมานเนาะ มาเอาลงมาเบิ่งโตตนดู นี่ครับ นกเสียงกลางขันม้วนม้วนแต่ว่าบ้านเห็นปล่อยเขาล่มครับเพิ่นเข้ามาก่อน เรียบร้อยโรงเรียนจีน โรงเรียนไทยเนาะ กับนี่ กล้องก็บ่แกล้งหรอกเจ้าเพชรภูไท เพิ่นขึ้นเพิ่นลงก็เบิ่งยากยากครับเพิ่นนี่ เอามาก็พอได้กำขาอยู่มาย่ำใดก็ดีเนาะ เอา พี่น้องออกมาแล้วครับ เอาบ่ลูก เอาบ่เอาเงา ผู้บามาแล้ว จัดไปครับ ประมาณ10 กว่านาทีเนาะพี่น้อง เอาละลอง เดี๋ยวไปหาท่านรองครับบัดนี้ย้ายไปใส่ต้นไม้ก่อนซ้ำคำเดี๋ยวอีก30 นาทีครับ เอานี่ครับท่านรองครับ เดี๋ยวแต้มหนึงแล้วที
ได้แล้วครับได้แต้มหนึ่งแล้ว
จะเลยตัวไหน
จะเลยเจ้าเพชรสมานครับ
โอ้ เอาพี่รถอยู่พี่ครับ เพิ่นมาจอดถามทาง โยกไปโยกมาไอ้นกพญายหลุดมือเด้อคู่บ่า อ่ะ นี่ครับของท่านรอง โอ้คือหมานแต่ว่าหมานก้อนหมู อันนี้ของพญาน้อย แฮะแฮะ
เดี๋ยวโอ้
แฮะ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 
ย
เอ้ย นกเสียงกลางขันม้วนม้วน อ่ะ
สุดยอดสุดยอดครับ
เดี๋ยวไปใส่เบิ่งอีกบ่นอนเลยเอาลงเลยเนาะ
ใช่เลย
ฮะ
ใช่เลยต่างถามหมู่
ต่างถามหมู
ใส่รถใส่ดอน
หาเช่นลองบ่เอาเดี๋ยวหาใส่อีกก่อนครับ
ให้กำลังใจ
เอาให้กำลังใจผู้ที่นี่
เด้บ่ดิ
อันนี้ได้ผู้ละแต้มแล้วครับกับท่านรองเอ้ยให้กำลังใจผู้ที่ยังบ้อนได้เนาะ
เด้ผมเด้ ตายเลย
ขอใส่ ลิขสิทธิ์ของพันต้นเด้อ ให้กำลังใจเรียงกันได้ท่านรอง เอ้ยตายแล้วพุ่นพุ่นพุ่น ผู้กินน้ำกินท่าเขาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้บ้านใดนกเล่าก็ขันดีดิ อ๋อคนนกติดดัง อย่าให้เขาดังดังเนี่ยน้ำ <laughs> เออ เอาเดี๋ยวเอาใจก่อนพี่น้อง ขันบ่นี่ก็ชิบหน้าพ่อกันใหม่เลยครับ